ถึงสุภกิจเท่าไหร่
10 11เอาวันเกิดอาด้วยนี่11
ไม่หนูอยากจุดอ่ะ ติดไหม
ติดลมไม่ได้แรง
ปิดพัดลมก่อนนี่
ฟังปิดพัดลมปิดไปก่อน
Birthday to you.
เอายาหันมาดิ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
ไปทางนู้นเร็ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to you.
อายุอย่าเพิ่งอยู่
อ
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนว่าอย่าเพิ่ง
บอกให้ปิดพัดลม ปิดพัดลม เป่าเป่าเป่าเร็วเร็ว เออเป่า เขารอกันอยู่แล้วน้ำลายไม่ต้องนะ
โอเค เอา ให้ยาวฟังกันดิ
หอมแก้มหนึ่งที
ยกให้
ขอบคุณนะคะ ไป สุขภาพแข็งแรงแล้วหลานรักเจริญก้าวหน้าเป็นเด็กดีของทุกคนมีความสุขความเจริญสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาร่ำรวยร่ำรวยเลี้ยงอาด้วยโอเคของขวัญวันเกิด ให้นี่ด้วย
เดี๋ยว
เลขอะไร
เก็บไว้เป็นทุนนะลูก
เลขอะไรขอดูเลขหน่อย
เป็นทุนเดี๋ยวใส่กล่องเดี๋ยวเอาไปใส่กล่อง
เอาท่านประธานครับ
ยิ้มหน่อยนั่งลง เป่าหัว
คู่ปรับอ่ะคู่ปรับอ่ะปรับน้องอวยพรน้องดิอวยพรน้องดีๆต่อไปนี้จะไม่รังแกน้องแล้วอะไรเงี้ยนะ
พี่พอสรออีก5 ปีเดี๋ยวเจอ
ไม่รังแกน้องแล้วนะอย่าแกล้งน้องอะไรเงี้ย
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
โน่นโน่นโน่น โน่นยาให้
ยาให้แบบ
โอ้ยยาให้แบงค์500ยาต้องให้แบงค์พัน
อาจจะ
ไม่มีรายได้
ได้ก็คือ
ที่มาเช้าคนละพันนะ
ขอบคุณนะเอามาจ่ายค่าอาหาร
แม่เอาอันนั้นมา
แกะดู
แม่เอากล่องไป
500
อยู่ยืมข้างมาจากค่าอาหารด้วย ว่ากระเป๋า
เอามา สปอนเซอร์
อายืมก่อนได้ปะ ยังสวยอ่ะ
วัยรุ่นเขาชอบกันอยู่ เราอยากได้มาตั้งนาน
นี่